ทุกคนเรานอนกันแปดคนในห้องนี้ คือเรานอนกันแปดคนในห้องนี้นะคะเรามาขอขมากรรมพันไลฟ์สดนี้ค่ะ ขอโทษพี่นานา พี่จริง ๆ แล้วก็ member ห้องนี้ คือหนูอะอยู่ห้องเนี้ยกันสี่คน ซึ่งมันก็วุ่นวายอยู่แล้ว แล้วเราเป็นคนเสียงดังมากใช่ไหมแต่หนูก็พยายามลดเสียงแล้ว แล้วเมื่อวานนี้อยู่ดีๆโอ๊ยน้องน้องถามว่าห้องไหน เอมมี่ทักหาเมจิ
พี่พี่ทักไปแล้วพี่ทักไปแล้วเห็นข้อความพี่ไหมพี่ถูกแอดปะถูกดิ
เออ โอเค แล้วคือหนูอ่ะก็แบบ เออ คืออยู่ดีๆอ่ะ นานา ไข่มุก แล้วก็นิยาก็เปิดประตูเข้ามาในห้องหนู หนูก็แบบ ฮะ เกิดอะไร แล้วมันก็วิ่งเข้ามาแบบหน้าตาตื่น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 หนูก็แบบว่า กุ๊กกู เจอกุ๊กกูแบบว่าก็เล่าเรื่องนู่นนั่นนู่นนี่นั่นแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยถ่ายลง story แบบ เอ้ย พูดได้ไหมเออ หนูถ่ายลง แต่ว่ามีแค่ member ที่เห็นใช่ไหม แล้วแบบหนูก็เขียนว่า ตืดตืดตืดแบบว่าเป็นชื่อรายการหนึ่งอะไรอย่างงี้ แล้วนี่ไอสองคนเนี่ยไอเมจิกับเกียวย่ามันอยู่อีกห้องนึงเพราะมันออกไปถ่ายงาน ก็กรี๊ดเกียวย่ากรี๊ดแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาแล้วแบบกรี๊ดเสียงดังตรงทางเดินโอ๊ย
เฮียเฮีย ฉันกำลังเล่าเรื่องฉันเล่าเรื่องผีกันอยู่ฉันเลยตกใจ
พี่แนวเขาเขินคนสวยทุกคนเขาชอบเขินคนสวยรู้ป่ะเขาบอกว่าเขาไม่กล้ามองหน้าไข่มุกเพราะว่าไข่มุกน่ารักแต่พี่หนูว่าอะไรทำไมพี่แนวคุยกับหนูได้เว้ยพี่แนวไม่เขินหนูเลยอ่ะคนนะจิวก็หันมาพูดเลยเว้ยตอนที่พี่แนวพูดแล้วแบบไม่กล้ามองหน้าไข่มุกพี่จิวหันมาพูดว่ากูว่าเลยอุ้ยอยากปิดไลฟ์เลยนะปิดไลฟ์ได้ปะขอโทษแล้วมันเป็นอิน
ของวะปิดไลฟ์หนีก็ไม่ช่วยนะ
ไม่ทุกคนหน้าหนูแดงแบบ
ไม่บอกให้พี่เชอร์ลบเลย
ยังไม่เชื่อแบบลบให้หนูเลยนะคะ